ผลบอลเมื่อคืน เช้าวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มที่อาร์เซน่อล ปืนใหญ่ โชว์ฟอร์มร้อนแรงคว้าแชมป์เอมิเรตส์คัพไปครอง เปิดบ้านเฉือนลียงไป สอง ประตูต่อศูนย์ ซาลิบาซัดนำตั้งแต่นาทีที่ เก้า ก่อนที่จะเป็นทางด้าน กาเบรียล มากาลเญส จะบวกเพิ่มให้กับทีมอาร์เซน่อลในนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด อาร์เตต้าส่งผู้เล่นตัวหลักลงครบครัน ทั้งโอเดการ์ด ไรซ์ และซาก้า แสดงให้เห็นถึงความพร้อมของทีม นอกจากนี้ยังมีการเปิดตัวนักเตะใหม่อย่างคาลาฟิโอรีที่ย้ายมาจากโบโลญญาได้โอกาสลงสนามเป็นครั้งแรกในนาทีที่ หกสิบสี่ แทนที่ซินเชนโก ปืนใหญ่ดูพร้อมเต็มที่สำหรับเกมเปิดฤดูกาลกับวูฟวันเสาร์นี้ แฟนๆ ต้องจับตาดูว่าฟอร์มอันร้อนแรงนี้จะต่อเนื่องไปถึงพรีเมียร์ลีกหรือไม่ ก่อนจะไปรับชมผลบอลคู่ต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของเรานะครับ ถ้ากดแล้วไปชมคู่ต่อไปกันเลยครับ ทางฝั่งลิเวอร์พูลก็ไม่น้อยหน้า หงแดงระเบิดฟอร์มถล่มเซบีย่าขาดลอย สี่ ประตูต่อหนึ่ง ที่แอนฟิลด์ โชต้าเปิดหัวด้วยลูกวอลเล่สุดสวยในนาทีที่ สามสิบ ก่อนที่ดีอาร์ตจะซัดสองประตูรวดในนาทีที่ สามสิบเก้า และช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรก แม้เซบีย่าจะได้ประตูตีไข่แตกจากเฟร์นันเดสในนาทีที่ หกสิบหก แต่เอนโยนี่ก็มาตอกฝาลงให้ลิเวอร์พูลในช่วงท้ายเกม อาร์เน่สล็อตส่งผู้เล่นชุดใหญ่ลงครบทั้งอลิสซอน เทรนต์ ฟานไดค์ และซาลาห์แสดงให้เห็นถึงความจริงจังในการเตรียมทีม ลิเวอร์พูลฟอร์มดุ เตรียมบุกอิปสวิชเปิดฤดูกาลในวันเสาร์นี้ แฟนหงแดงคงตั้งตารอดูว่าทีมจะรักษาฟอร์มอันยอดเยี่ยมนี้ไว้ได้หรือไม่ ด้านเชลซีทำได้แค่เสมออินเตอร์มิลาน หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ เกมนี้เป็นนัดสุดท้ายของพรีซีซั่นที่ยากลำบากของสิงห์บลู อูโกชุกวูเป็นฮีโร่ยิงทดเจ็บช่วยทีมรอดตาย หลังจากทูรามซัดให้อินเตอร์นำมาตั้งแต่นาทีที่ ยี่สิบห้า จากการจ่ายบอลของกอเรอา ทางด้านมาเรสกาทดลองส่งนักเตะใหม่ลงถึง สี่ ราย โดยมาร์คกิลและดิวบิวรีฮอนได้ออกสตาร์ท ส่วนเวก้าและอาดาราบิโอโยถูกส่งลงในครึ่งหลัง นอกจากนี้ยังมีการเปิดตัวปีกตัวใหม่อย่างเปโดรเนโตที่เพิ่งเซ็นสัญญา เจ็ด ปีกับสโมสรในช่วงพักครึ่ง ผลงานในช่วงพรีซีซั่นของเชลซีไม่ค่อยน่าประทับใจนัก หลังพ่ายให้กับเรอัลมาดริด แมนเชสเตอร์ซิตี้ และเซลติก รวมถึงเสมอกับทีมลีกวันอย่างเร็กแฮม โดยชนะเพียงนัดเดียวกับคลับอเมริกา สิงห์บลูยังต้องเร่งปรับฟอร์มอีกมาก ก่อนเปิดบ้านรับแชมป์เก่า แมนซิตี้ในวันอาทิตย์หน้า ปิดท้ายที่แอตเลติโกมาดริด ตราหมีเฉือนยูเวนตุส บุดหวิด สองประตูต่อศูนย์ที่บ้าน ครึ่งแรกเสมอ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ มีเพียงจังหวะสำคัญคือใบเหลืองของซามูเอลลิโนในนาทีที่ สี่สิบสาม ก่อนที่ซิเมโอเน่จะปรับทัพ ส่งเฟลิกซ์ลงมาแทนเดปอในครึ่งหลัง การเปลี่ยนแปลงนี้ส่งผลทันที เฟลิกซ์ซัดประตูขึ้นนำในนาทีที่ สี่สิบแปด จากการจ่ายบอลของลิโน หลังจากนั้นทั้งสองทีมผลัดกันเปลี่ยนตัวหลายครั้ง แต่สกอร์ยังคงเป็น หนึ่งประตูต่อศูนย์ จนกระทั่งนาทีที่ แปดสิบห้า แอตมาดริดได้จุดโทษและกอเรอารับหน้าที่สังหารเข้าไปไม่พลาด จบเกมด้วยชัยชนะ สองประตูต่อศูนย์ แอตมาดริดโชว์ฟอร์มน่าประทับใจ ขณะที่ยูเวนตุสยังต้องปรับปรุงอีกเยอะก่อนเริ่มฤดูกาลใหม่ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดข่าวฟุตบอลใหม่ๆ กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้อัปเดตข่าวสารกันทุกวัน ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ